สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซอยพุทธโอสถนะครับแถวๆสนบางรักนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นถนนนเรศนะครับเดินเข้ามาประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะเจอนี่ครับหน้าร้านจะมี อ่าจะเป็นขายอยู่สองอย่างนะครับจะเป็นก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับจะปั้นกันตลอดเวลาเลยนะครับปั้นกันสดตอนนี้จะมีอาม่านะครับ แล้วก็มีพี่นะครับที่ทำกุ้ยช่ายนะครับที่ยังปั้นมืออยู่เลยนะครับแล้วก็นวดแป้งนี่คือนวดใหม่ๆนะครับแล้วก็ทำใหม่สดทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ เวลาประมาณตอนนี้ก็สิบโมงนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะมีคนมารับไปนะครับ ทำมากทำเยอะมากนะครับวันวันหนึ่งทำแทบไม่ทันนะครับไม่ได้พักเลยแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับว่า วิธีการทำเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อใครสนใจอยากมาทานนะครับก็อยู่ที่ซอยพุทธโอสถนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนิดนึงนะครับปกติเปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
ทุกจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงถึงบ่ายโมง
เก้าโมงถึงบ่ายโมงผมเห็นส่วนมากร้านนี้นะครับจะเป็นแบบออเดอร์สั่งแล้วมารับนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าใครสนใจสั่งนะครับขอเบอร์โทรไว้นิดนึงครับ
ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามครับ
แล้วก็อะไรนะจะจำเบอร์ไม่ได้แล้วนะ
อ่าไม่เป็นไรครับค่อยๆนึก <laughs> ศูนย์แปดสามทำไปก็นึกไปก็จะ
ศูนย์แปดสามแล้วก็เบอร์อะไรนะ
ยากนิดนึงครับ
เบอร์โทร หกศูนย์เก้า
ศูนย์แปดสามหกศูนย์เก้านะครับ
สี่เก้าสองแปด
สี่เก้าสองแปดนะครับถ้าใครสนใจก็
ค่ะ
มาสั่งกันได้จะได้ไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าจำนวนจำกัดนะครับวันหนึ่งถ้าทำมือแบบนี้ก็ทำได้ไม่มาก เท่าไหร่นะครับใช่ไหมครับวันหนึ่งทำได้ประมาณกี่ลูกครับเนี่ยโดยเฉลี่ย
ค่ะ ประมาณวันหนึ่งก็ เกือบเกือบพันลูกหรือพันลูก
โอ้พันลูกนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็สั่งได้เลย
เพราะเราไม่ทำเยอะ เราไม่ทำเยอะนะ บอกไว้ก่อน
เนาะทำทำจำกัดใช่ไหมครับจำจำนวนจำกัดแต่ละวันนะครับไม่ได้ทำเยอะนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเท่าที่ไหวใช่ไหมครับ
เท่าที่ไหวอะค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ
อืม อันนี้เป็นงานละเอียด ถ้าไม่มีฝีมือก็จะช้างานก็จะทำออกไม่ทัน งานนี้เป็นงานฝีมือ แต่อาทิตย์นี้ไม่หยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่หยุดเพราะว่าปิดถนน ต้อง ทำส่ง แต่เราหงายไม่ได้มันจะไม่มันจะนั่น ก็จะไม่อร่อย ต้องลม ก็ถามว่าไม่ตกทอดให้ลูกหลานนะลูกหลานเรียนจบหมด จบแค่ของเราตรงนี้แหละ ลูกหลานทำงานเดือนเป็นแสนๆไม่ให้ทำแล้ว เหลือเราอยู่คนเดียวเอง ที่จะทำได้
You may only make streetfood in Thailand.
Yes, yes.
Lonely, no? Street, streetfood. I good Malo in Thailand, huh? Facebook.
Yes.
New one.
วันนี้ยังเงียบๆเพราะปีใหม่
เผือกที่ผมชอบมากๆเลยนะ อ่า เดี๋ยวราด น้ำน้ำน้ำจิ้มเยิ้มๆเลย อืม